สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังลูกน้องมีผลงานดีไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในแวดวงวิชาการนะครับ ก็มีคำที่อยากจะพัฒนาลูกน้องตัวเองเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีในประเด็นคือผู้ใหญ่ท่านนี้เขามีเจตนาที่ดีนะครับ ที่อยากจะให้พนักงานในทีมในฟังก์ชันในฝ่ายของตัวเองมีผลงานที่ดีขึ้น พยายามที่จะเอาระบบบริหารผลงานมาใช้ มีการกำหนดเป้าหมายที่มันชัดเจน เพื่อทำให้พนักงานแต่ละคนรู้กันไปเลยว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะต้องสร้างสรรค์ผลงานอะไรแบบไหนนะรวมถึงเอาไปเชื่อมโยงกับระบบการให้รางวัลนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือพนักงานยังคงไม่ค่อยแสดง ผลงานในสิ่งที่เราได้ตกลงกันไว้สักเท่าไหร่ยังคงรักษาพฤติกรรมแบบเดิม ก็คือถ้าดีก็ยังดีแบบเดิมๆนะครับ เมื่อปีที่แล้วคนที่แย่ก็ยังแย่แบบเดิม ไม่ยอมที่จะพัฒนาตัวเอง หลายคนก็ไม่มีพลังในการทำงานนะครับ ก็พยายามที่จะเข้าไปเจาะหาสาเหตุว่าลึกๆแล้วมันเป็นอะไร ซึ่งพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามัน มี การแบ่งแยกกันอยู่นิดนึง คือผมสามารถที่จะแบ่งพนักงานในกลุ่มนี้ออกมาเป็นประมาณสัก3ส่วนได้ ในเวลาที่เข้าไปคุยกับกลุ่มพนักงานเหล่านี้นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีพลังเต็มเปี่ยมฮะ มีแรงจูงใจในการทำงานล้นเหลือ รู้ว่าตัวเองจะต้องไปถึงไหน รู้ว่าปีนี้ผลงานตัวเองจะต้องดีขึ้นได้ยังไง รู้ว่าจะต้องพัฒนาอะไร เอา KPI ลงไปจับปุ๊บ ทุกคนในกลุ่มแรกเนี่ยทราบนะครับว่าเราจะต้องมี KPI ที่ท้าทายมากขึ้น แล้วเขาก็กล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่มันท้าทายขึ้นกับหัวหน้ากับผู้จัดการของเขา ซึ่งคนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมในการทำงานที่ค่อนข้างไปในเชิงบวกนะฮะ เรียกว่าตั้งใจมุ่งมั่นทำงานกันอย่างแบบจริงจังมากๆ แต่ประเด็นคือเป็นกลุ่มคนที่มีน้อยที่สุด จำนวนน้อยมากนะครับ ถ้าตีสัก100คนเนี่ยกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณสักไม่ถึง10คนนะฮะ ซึ่งมันเลยทำให้หัวหน้าของทีมนี้ผู้จัดการหรือผู้บริหารของทีมนี้มีความรู้สึกว่าถ้าคนกลุ่มนี้มีอยู่แค่นี้แล้วจะนำพา หน่วยงานหรือองค์กรของเราไปสู่เป้าหมายได้ยังไงถูกไหมฮะ อันนี้คือส่วนกลุ่มที่1นะครับ จะทำยังไงให้กลุ่มที่1มีจำนวนมากขึ้น กลุ่มที่2ที่เข้าไปคุยด้วย อันนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ กลุ่ม2กับกลุ่มที่3ที่กำลังจะคุยถึงในอีกไม่นานเนี่ย จะมีจำนวนใกล้ๆกัน กลุ่ม2กลุ่ม3นะครับ กลุ่ม2คืออะไร กลุ่ม2คือคนที่ยังมีความลังเลสงสัยอยู่เหมือนกัน ยังมีความไม่เข้าใจ ในบางเรื่องถามว่าไม่เข้าใจอะไรบ้างคือกลุ่มที่2เนี่ยมีประเด็นตรงที่ว่าผู้บริหารระดับกลางของเขาส่วนหนึ่งนะครับไม่มีการชี้แจงเป้าหมายการทำงานให้กับกลุ่มที่2เนี่ยที่มันชัดเจนมากพอว่าจะต้องบรรลุอะไรบ้าง KPI แต่ละตัวมันแปลว่าอะไร competency หรือพฤติกรรมในการทำงานมันคืออะไรกันแน่ไม่มีการชี้แจงมีแต่การประกาศออกไปว่าปีนี้คุณจะต้องบรรลุเป้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วก็กลับไปทำมาระหว่างปีก็ไม่มีการพูดคุยไม่มีการหยิบยกเอาประเด็นที่พนักงานทำได้ไม่ดีมาพัฒนามาสอนมาแนะนำไม่มีเลยครับทิ้งเลยแล้วก็ถ้าพนักงานคนไหนทำไม่ดีไม่ได้เป้าหัวหน้าของทีมนี้บางคนนะฮะที่เขาพูดให้ฟังก็คือหัวหน้าจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือด่าเลยฮะเรียกมาทำไมทำไม่ได้แย่มากสอนไม่รู้จักจำอะไรเงี้ยคือจะมีคำพูดเหล่านี้ออกมาตลอดเวลาแล้วพนักงานก็เคยถามนะมีพนักงานบางท่านเขาก็กล้าเนี่ยที่จะถามท้าทายไม่ใช่ท้าทายสิเป็นคำถามที่ถามด้วยความ ค่อนข้างจะตรงไปตรงมามากกว่าว่าก็ในเมื่อเราไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงเพื่อให้ไปสู่เป้าในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าของพวกเราทำไมท่านไม่สอนเราล่ะ เนี่ยเจอคำนี้เข้าไปเนี่ยหัวหน้าก็แบบด่าเข้าไปอีกนะคือไปทำให้เขาโกรธไม่รู้ไปกระตุ้นต่อมโกรธอะไรตรงไหนนะเขาก็โกรธมากขึ้นแล้วก็ด่าเปิงเลยฮะว่าทำไมเป็นคนไม่รู้จักที่จะคิดไม่รู้จักที่จะพัฒนาตัวเองไม่รู้จักที่จะขวนขวายหาคำตอบหัวหน้ามันไม่ได้ให้คำตอบได้ทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะพูดไปเรื่อยด้วยอารมณ์ของเขา สุดท้ายแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมฮะไม่มีฮะ มันยิ่งจมมันยิ่งทำให้พนักงานรู้สึกแย่ทำให้รู้สึกเฟลทั้งๆที่ตัวหัวหน้าเองกับผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปเนี่ยอยากที่จะให้ทีมงานทีมนี้บรรลุเป้าจริงๆเพราะอย่างน้อยเรายังเห็นว่าเป็นทีมที่2เนาะเป็นกลุ่มที่2ที่สามารถที่จะเป็นคงยังพัฒนาได้แต่อันที่1ที่ประเด็นเป็นปัญหาคือไปติดอยู่ที่ตัวหัวหน้านี่แหละว่าเขาไม่ชี้แจงเป้าหมายให้ชัดเจนพอมันไม่ชัดเวลาพนักงานทำงานมีปัญหาก็ไม่สอนไม่แนะอีกมันเลยทำให้วนเวียนอยู่แบบเนี้ยพนักงานเองก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ใช่ไหมอันนี้เราก็ไม่เคยบอกเขาคือในมันมีงานวิจัยเยอะนะครับมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่ CIPD เขาทำมาเนี่ยคือ 75% ของหัวหน้าเนี่ยไม่เคยบอกลูกน้องนะว่าปีนี้จะต้องทำอะไรบรรลุอะไรบ้างแค่บอกแค่ว่าทำให้ดีนะบางคนนี่เอา JD มาแล้วก็ทำตาม JD นี่แหละโดยที่ไม่เคยบอกเป้าหมายนะแล้วก็มี 60% ของหัวหน้าไม่เคย feedback ลูกน้องเลยไม่เคยบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา1สัปดาห์1เดือนที่ผ่านไปเนี่ยเขามีอะไรดีมีอะไรต้องพัฒนาบ้างมีจุดไหนบ้างที่ยังทำแบบเนี้ยแนวโน้มเป้าหมายปลายปีคงไม่ถึงแน่นอนมีประเด็นไหนบ้างที่คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานเพื่อทำให้ตัวผลลัพธ์ของงานมันดีขึ้นไม่มีฮะ 60% ของหัวหน้าไม่บอก 40-40% เท่านั้นเองที่บอกนะครับแล้วก็อีก 70% ของหัวหน้าเนี่ยไม่เคยสอนงานเลยครับเวลาลูกน้องถามทำยังไงดีครับพี่หัวหน้าอีก 70% เนี่ยไม่เคยที่จะคิดสอนงานก็มักจะโยนไปให้ลูกน้องแล้วก็บอกว่าคุณก็ไปหาทางเอาสิคือถ้าลูกน้องเขารู้แล้วเขาเก่งกว่าหัวหน้าผมว่าเขาคงเป็นหัวหน้าเราไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นลูกน้องบางคนไม่รู้มันไม่ผิดนะครับเขาไม่ได้ผิดเลยอ่ะ สิ่งที่หัวหน้าต้องทำคือถ้าพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาหาแล้วเขาไม่รู้แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนด้วยคำตอบเนี้ย ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของเขาอ่ะผมว่าคงต้องมีการ coaching ไม่บอกตรงๆก็ต้องมี guideline นิดนึงให้เขาไปหาคำตอบได้ด้วยตัวเขาเองถ้าเขาพอจะมีไอเดียอยู่บ้างนะครับแต่ที่สำคัญคือคงต้องมีการพูดคุยกันมีการบอกกันมีการโค้ชกันบ้างนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเนี่ยแรงจูงใจใช่ไหมฮะทำไม่ได้ก็โดนด่าทำไม่ได้ก็โดนด่าบางทีทำได้ยังโดนด่าเลยนะคือสุดท้าย ตัวแรงจูงใจนี่แหละฮะจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้พนักงานมีพลังในการทำงานต่อหรือไม่เพราะในกลุ่มที่2ที่เราคัดออกมาพนักงานกลุ่มนี้มีประมาณสัก 3-40% ของทีมงานเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นทีมที่ยังเบลอๆแต่ว่าถามว่าถ้าเขาชัดเขาไปไหมเขาไปนะฮะถ้ามันมีเป้าหมายชัดเจนมี guideline ชัดเจนมีวิธีการคิดวิธีการทำงานที่หัวหน้าสอนชัดเจนเนี่ยเขาไปแน่นอนประเด็นหนึ่งที่ผมคุยกับหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็ตอบกลับมาว่าเอ้าทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องหาทางออกได้สินะแล้วผมก็ไปถามพนักงานไปเก็บข้อมูลจาก HR ของบริษัทเนี่ยครับองค์กรเนี่ยครับแล้วก็ไป ดูประวัติโปรไฟล์พนักงานแต่ละคนปรากฏว่าทีมเนี้ยไอ้2ทีมสุดท้ายคือทีม2กับทีม3นะทีม1นี่โอเคผ่านไปแล้วนะครับว่าเขาตั้งใจมากทีม2กับทีม3คือทีมที่2คือคลุมเครือหน่อยแต่ว่ายังมีพลังอยู่ทีม3คือไม่เอาอะไรเลยนะครับทีมที่3ที่ยังไม่ได้แตะถูกนะฮะทีมที่2กับทีมที่3เนี่ยเอาว่าคนส่วนใหญ่แล้วกัน เกือบหมดนะฮะ 90% นี่คือส่วนใหญ่มากนะครับเป็นคนเก่าคนแก่ที่ทำงานกับองค์กรแห่งนี้มามากกว่า20ปีซึ่งพอเรามาพิจารณาตรงนี้ท่านผู้ฟังพอสังเกตอะไรออกไหมฮะ20ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดเขาไม่เคยถูกฝึกให้คิด เขาถูกฝึกแบบว่าสั่งแล้วก็ทำสั่งแล้วก็ทำมาโดยตลอดจากผู้บริหารรุ่นเก่าชุดเก่าซึ่งเดิมทีเราก็ไม่ได้ผิดนะฮะวิธีการทำงานแบบนี้มันก็เป็นมาในอดีตอยู่แล้วล่ะแต่พอมายุคนี้เราต้องการให้เขาคิดฝึกคิดฝึกนำเสนอฝึกหาทางเลือกหาทางออกเอามานำเสนอซึ่ง20ปีเขาไม่ได้ถูกฝึกคิดแบบนี้มาเลยวันดีคืนดีโยน KPI ไปแล้วบอกคุณต้องคิดมา ผมว่ายากนะสำหรับคนที่ไม่เคยถูกฝึกมาแม้ว่าเขาจะมีความเต็มใจอยากจะฝึกจริงๆนะแต่ถ้าเราไม่มีไกด์ไลน์ให้เขาฝึกไม่มีแนวทางค่อยๆจูงเขาเดินอ่ะคืออยู่ดีๆก็ปิดไฟแล้วเขาเดินเองเลยผมว่ายากอาจจะต้องจุดเทียนบ้างให้มันมีทางเดินให้มันมีแสงสว่างเล็กๆสักนิดนึงให้เขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเนี่ยผมว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเขารู้ตรงนี้เขาไปได้แต่เราอย่าหักทันทีอะฮะเพราะผู้บริหารปัจจุบันชอบอย่างนี้นะวันดีคืนดีก็หักเลยครับคุณต้องทำให้ได้ทั้งที่ทำไมไม่คิดมาก่อนแล้วว่าไอ้20ปี25ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำแบบนี้วันดีคืนดีเขาให้ทำแบบนี้ผมว่ามันยากสำหรับคนกลุ่มนี้เหมือนกันดังนั้นอาจจะต้องมีช่วง period มีช่วงเวลาที่ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมบางคนที่เขาอยากจะไปบางคนอาจจะเร็วบางคนอาจจะช้าไม่เป็นไรฮะให้มีสักปีหนึ่งในการที่ให้เขารู้ตัวว่าจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะ ส่วนกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่ไม่เอาอะไรเลยจริงๆนะครับ พลังหายหมด ไม่มีแรงจูงใจไม่เข้าใจไม่ทำอะไรทั้งนั้น อยากจะทำงานแบบเดิมๆงานเอกสารก็ทำแบบเดิมทำแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป <laughs> ซึ่งคนกลุ่มนี้เราก็ถามว่าทำไมไม่มีมาตรการอะไรเลยสำหรับองค์กรแห่งนี้ ซึ่งเขาก็บอกเขาอยู่กันมานาน แล้วก็มีเอาระบบดั้งเดิมอาวุโสมาจับไว้เวลาจะ reward ถ้าไม่ reward กลุ่มนี้ก็จะโดน มีข้อคอมเมนต์เพ่งเล็งเอาไปฟ้องนายเหนือเหนือขึ้นไปอีกมีปัญหา มันทำให้ผู้บริหารบริหารงานยากขึ้น ถามว่าไล่ออกได้ไหมก็ไม่ได้อีก มันมีเงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลยที่ไม่สามารถจะจัดการกับคนกลุ่มนี้ได้เลย ท่านผู้ฟังลองนึกดูนะฮะ ถ้าเราจัดการกับคนกลุ่มที่ 3 ซึ่งไม่ยอมทำงานอะไรเลยไม่ได้ ไม่ว่าจะรางวัลก็ให้น้อยก็ไม่ได้ ก็ต้องให้พอๆกับคนกลุ่ม2เนี่ย ผมว่าคนกลุ่มที่1อ่ะอยู่ยาก ใช่ไหมฮะ คนกลุ่มที่เป็นคนเก่งขององค์กรสร้างผลงาน แต่สุดท้ายแล้วผลงานที่สร้างมากับได้รางวัลพอๆกับกลุ่มที่ 3 ซึ่งไม่สร้างอะไรเลยเนี่ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเอาก็ไม่เป็นไรจะทิ้งไว้รอให้เขาเกษียณ ผมว่าไอ้จังหวะที่รอให้เขาเกษียณเนี่ยไอ้กลุ่มแรกมันจะหายไปเรื่อยๆ ถูกไหมฮะ หรือกลุ่มที่ 2 ที่แปลงร่างมาเป็นกลุ่มแรกได้ เขาก็จะเริ่มมีเรียกว่าเรียกร้องหรือไม่มีแรงจูงใจในการทำงานแล้วอะครับ สุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็จะต้องค่อยๆหายไป หรือถ้าไม่หายไปทำงานที่อื่น เขาก็จะแปลงร่างมาเป็นคนกลุ่มที่ 3 อยู่ดี เพราะเหตุผลคืออะไรฮะ ก็ทำดีแต่ไม่ได้ดีตามที่คาดหวังก็อย่าไปทำมันเลยดีกว่า อยู่แบบนี้ก็ยังได้อยู่นี่นา นี่แหละนี่คือประเด็นที่ผมให้คำแนะนำกับผู้บริหารไป คือเนื่องจากว่าองค์กรแห่งนี้มันมีเงื่อนไข ในการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้เวลา ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนได้ แต่ต้องใช้เวลา แล้วไอ้เงื่อนไขพวกนี้มันดันไปผูกกับกฎระเบียบข้อบังคับมากมายที่ต้องทำเรื่องเปลี่ยนแปลงเยอะแยะไปหมดเลย ท่านผู้ฟังก็น่าจะเดาออกว่าถ้าพูดอย่างนี้น่าจะเป็นองค์กรแบบไหน สุดท้ายตัวผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรเขาตั้งใจนะฮะเขามุ่งมั่นที่อยากจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นไอ้แรงผลักดันความตั้งใจของทีมระดับ C level ขององค์กรเนี่ยถ้าเขามาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่าไม่ยากละ นะมันอยู่ที่ว่าเราจะผู้บริหารกลุ่มนี้จะมีพลังในการขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยอย่างต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหน จะมีพลังในการที่จะทำให้คนกลุ่มที่ 3 มาเป็นกลุ่มที่2นะให้มันเคลียร์ขึ้นแล้วจากกลุ่มที่ 2 มาเป็นกลุ่มที่ 1 ได้มากน้อยแค่ไหน นะองค์กรของทุกผู้ฟังเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะฮะให้ใช้เวลานิดนึงสำหรับการที่จะเปลี่ยนแปลงของคนกลุ่มที่2อ่ะมันต้องมีส่วนคนกลุ่มที่ 3 ถ้าเขายังคงไม่อยากสร้างผลงานอะไร เราคงต้องมีมาตรการที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้คนกลุ่มนี้เขาสามารถที่จะ คนเก่งนะฮะสามารถที่จะอยู่ทำงานกับองค์กรต่อไปได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ